สวัสดีครับ พบกับผมบัญชาชุมเชเวศในรายการทอทวันนี้ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปติดตามบรรยากาศแห่งความสวยงามของไข่มุกแห่งอันดามัน ผ่านท่าอากาศยานประตูสู่อันดามัน ที่ท่าอากาศยานภูเก็ต ไปติดตามกันเลยครับ
ทิศเหนือเห็นภูเขาอันยิ่งใหญ่ ทิศใต้เห็นสวนยางพาราที่เขียวขจี ทิศตะวันตก เห็นชายฝั่งทะเลอันดามัน สวยงาม กว้างใหญ่ และนี่คือท่าอากาศยานภูเก็ต ประตูสู่อันดามัน และจังหวัดภูเก็ตยังได้รับคำเรียกขานว่าเป็นไข่มุกแห่งอันดามัน เป็นเมืองท่องเที่ยวชั้นนำของโลก ท่าอากาศยานภูเก็ตจึงเป็นจุดที่จะเชื่อมเส้นทางภาคใต้ของไทยและประเทศมาเลเซียอีกด้วยครับ
ท่าอากาศยานภูเก็ตมีตำแหน่งทางยุทธศาสตร์นะคะหรือเราเรียกว่า strategic positioning ของเรานะคะก็คือ gateway to the Andaman นะคะ หรือว่าภาษาไทยเราเรียกประตูสู่อันดามันนะคะแล้วท่าอากาศยานภูเก็ตเป็นประตูซึ่ง รับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกที่จะมาที่จังหวัดภูเก็ตเพราะฉะนั้นความโดดเด่นของเราคือเป็นท่าอากาศยานที่ติดกับทะเลอันดามันซึ่งสวยที่สุดต้องเรียนว่าอย่างนี้เป็นทะเลสีมรกตค่ะนี่คือความโดดเด่นของท่าอากาศยานภูเก็ตค่ะเรารองรับได้ 6.5 ล้านคนอาคารปัจจุบันตอนนี้ไปแตะที่ 11.3 ล้านเรามีโครงการพัฒนาท่าอากาศยานภูเก็ตอยู่โครงการนี้จะทำให้สามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง 12.5 ล้านคนนะคะโครงการนี้จะแล้วเสร็จสมบูรณ์ในปี 2560 โดยเราจะสร้างอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศหลังใหม่จะแล้วเสร็จเดือนกุมภาพันธ์ 2559 ปรับปรุงอาคารผู้โดยสารเดิมให้เป็นอาคารผู้โดยสารภายในประเทศนะคะ
ท่าอากาศยานภูเก็ตเป็นสถานที่สำคัญ และเป็นศูนย์กลางการบินแห่งหนึ่ง ที่จะรองรับนักท่องเที่ยวจากหลายประเทศทั่วโลกที่ต้องการจะเดินทางมาเที่ยวประเทศไทย รายการทอทวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ พบกับผมบัญชาชุมชัยเวชได้ใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ